ดราม่าร้อนๆอีกแล้วจ้าสวัสดีครับเจอพวกเรา Movie Empire ผมบอลนะครับ
ต้นนะครับ
แล้ววันนี้เราอยู่กับข่าวนั่นเองซึ่งครั้งนี้ไม่ได้ไปไหนไกลอยู่กับข่าวของประเทศไทยนั่นแหละกับเรื่องบุปผาราตรี
อืม
เขามีดราม่าอะไรกันมามุงกันทางนี้เดี๋ยวเราจะเล่าให้ฟังก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe พวกเราด้วยจะได้มีเพื่อนมาคุยเรื่องหนังด้วยกันนะคุณต้นเขาไปหาข้อมูลมาอย่างดีเรียบร้อยแล้ว
อ่ะ
มาคุณต้น
ก็ต้องบอกว่าตอนนี้มันมีดราม่าลิขสิทธิ์ที่ว่าสะเทือนวงการหนังไทยเลยกับบุปผาราตรีหนังผีระดับตำนานของไทย
เอาจริงไหม กูพลาดเว้ยบุปผาราตรีถ้าให้เมาส์ กูพลาดเช่าตอนนั้นเป็น DVD เป็น CD เลย
อืม
เพื่อนบอกดีเงี้ย เช่าไปดูกับพ่อกับแม่
อ่ะ
โอ้โห
โอ้โห มองหน้าพ่อแม่ไม่ติด
กูจำได้จนวันตายว่ากูจะไม่เชื่อเพื่อนกูอีกแล้ว
อ่ะ
หนังแม่งกูจำพลอยเชอร์มานได้ละเอียดเยียบเลยกูหนังที่อะไรวะเนี่ยมึงเจอฉากโรงแรมเข้าไปต้นเรื่องไม่พอหลังๆเจอฉากโรงหนังอีก
อืม เออ
โอ้โหเรื่องนี้แม่งสุดตีนจริงๆโอ้โหหน้ากูนี่แบบเขินไม่ถึงไหนเลยอ่ะต่อ
เป็นหนังที่พี่คนดูกับพ่อแม่ แต่ต้องยอมรับว่ามันเป็นตำนานจริงๆซึ่งตอนนี้มันมีดราม่าที่แบ่งออกเป็นสองฝ่ายก็คือฝ่ายแรกก็คือฝั่งของคุณต้อมยุทธเลิศก็คือเขาเรียกว่าเป็นผู้กำกับต้นฉบับเป็นแบบคนสร้างจักรวาลบุปผาราตรีมาเลยแล้วกันกับอีกฝั่งหนึ่งก็คือค่ายหนังอย่าง Be On Cloud ที่ตอนนี้เขาเปิดโปรเจกต์ใหม่ก็คือหนังเรื่องบุปผา The Movie อะไรแบบนี้แล้วก็มีเรื่องเป็นราวกันจนบอกว่าพี่ต้อมจะประกาศฟ้องประมาณนี้
อ๋อคือไม่พอใจแต่ว่าเรื่องลิขสิทธิ์มันอะไรยังไงวะฮะกูเห็นมีรายละเอียดเยอะมาก
อืม ใช่ใช่แต่ผมไล่เป็นไทม์ไลน์ให้แล้วกัน
อ่ะเอามาตั้งแต่บุปผาราตรีเกิดวันแรกเลย
โอ้ยอันนั้นเอาเป็นไทม์ไลน์ของปีนี้แล้วกัน
เอาตั้งแต่สมัยที่กูเช่า VCD กูดูกับพ่อแม่เลย
โห อันนั้นเกินไป
<laughs> โอเค
เดี๋ยวไล่ไทม์ไลน์เอาเป็นเหตุการณ์ที่ว่าเขาเริ่มฟ้องกันยังไงมีดราม่าอะไรเกิดขึ้นมาแล้วกัน ต้องบอกก่อนว่าไทม์ไลน์อาจไม่เป๊ะมากแต่ก็พยายามหาข้อมูลมาให้นะก็คือช่วงมกราปีนี้เลยก็คือตอนนั้นอ่ะเขามีใช่เขามีโปรเจกต์ที่ชื่อว่าบุปผาราตรีมาลีรัตติกาล
ต้นปี ชื่อเรื่องนึงเอาคล้องจองอย่างเดียวเลยนะ
อืม ซึ่งอันนี้ก็มีแบบพิธีไหว้มีอะไรพร้อมแล้วแล้วก็คือเหมือนเขาทำพิธีกันที่ออสการ์อพาร์ตเมนต์ซึ่งก็เป็น สถานที่ต้นเรื่อง
ที่เป็นจุดกำเนิด
ใช่นั่นแหละแล้วตอนนั้นก็มีการเปิดตัวว่าคุณพิง ลำพระเพลิงอาจจะเป็นผู้กำกับพร้อมด้วยนักแสดงอย่างวีวิเลตบอเทียเชเจพิพัฒน์มียัดเฟสเฟ่ต้าเฟสเฟ่มีสตาร์บัคแล้วก็ป่อมแปมอย่างนี้
แล้วแต่มียัดกับมีต้า
อ่า
ตอนนี้ไม่น่าได้แล้วปะ
แล้วก็
<laughs> ตอนนี้ไม่น่าได้แล้วปะตอนนี้เหลือแค่สักคนใดคนหนึ่ง
ก็เป็นอะไรว่าชุดเก่าไปตอนนั้นก็มีอะไรขึ้นมาแบบพิธีพร้อมก็น่าคิดว่าน่าจะได้ดูกันนะ
ทำทุกอย่างพร้อมแล้ว
ใช่ สักพักประมาณช่วงกุมภาถึงมีนาก็มีข่าวออกมาว่ามีโปรเจกต์เนี้ยมีการเลื่อนถ่ายทำเนื่องจากปัญหาทุนและการจัดการทีมงาน
ไม่ได้เกี่ยวกับสัญญา
ไม่ได้เกี่ยวสัญญา
ไม่ได้เกี่ยวอะไรมีปัญหาเรื่องทุน
อืม
และการจัดการทีมงาน
ใช่
เอ้ยทีมงานสองคนไหนเปล่า
อืม
เป็นสองคนไหนเปล่าที่ทะเลาะกันเปล่า
นั่นแหละแล้วก็มีกระแสออกมาว่าตัวบทบาทของคุณพิง ลำพระเพลิงอ่ะอาจถูกขยับเลื่อนตำแหน่งไปจากเป็นผู้กำกับเต็มตัวก็จะเป็นบทบาทอื่นๆเช่นโปรดิวเซอร์ไม่ก็ที่ปรึกษา
เอ้ยความจริงแล้วโปรดิวเซอร์สูงกว่าผู้กำกับนะเว้ย
อืม
เอ้ยแต่เสียดายเหมือนกันนะคุณวิงเขามี skill ความสามารถเยอะ
ใช่ใช่
แล้วเขาได้ลงรายละเอียดไหมว่าทำไมถึงโดนเลื่อน
ก็มีเดี๋ยวไปข้างหลังเดี๋ยวไล่ทำลายคร่าวๆตรงนี้ก่อนให้เห็นภาพก่อนอ่ะแล้วต่อมาช่วงกลางปีก็มีข่าวออกมาว่าหนังเรื่องนี้มีการเสริมทัพแบบ
อ่ะ
ตัวตึงเข้ามาอีก2คนก็คือคนแรกคือคุณแจ๊สชวนชื่นที่รับหน้าที่ produce ร่วมกำกับแล้วก็แสดงในเรื่องและอีกคนหนึ่งก็คือดร.ก๊อฟปิยลักษณ์คงไทยก็คือมือเขียนบทของธี่หยดเอามาช่วยเขียนบทเพื่อแบบเพิ่มความน่าสนใจให้มากขึ้นประมาณนี้เขาเรียกว่าเสริมทัพ ด้าน production เข้ามา แล้วสักพักมันก็ข่าวก็เงียบหายไปนานจนมา
นานจริง
ใช่จนมาในวันที่21สิงหาคม
โห หายมากี่เดือนวะเนี่ย
หลายเดือนอ่ะ
ครึ่งปีหายครึ่งปีอยู่ดีโผล่มาใหม่อ่ะ
ใช่พอมาช่วงวันที่21ก็มีโปรเจกต์เปิดขึ้นมาเป็นบุปผา The Movie เป็นการ rebrand เลยแล้วก็นักแสดงก็เปิดตัวชุดใหม่เลยก็มีตั้งแต่แบบ อาโปอิงฟ้าฟรีน สโรชาแล้วก็เจดเจพิพัฒน์อย่างนี้
โหมายุคใหม่หมดเลยเนี่ยว่ะ
แล้วโทนหนังก็เปลี่ยนเลยจากเดิมจะเป็นแบบผีตลกอย่างนี้ก็ออกมาเป็น character teaser แบบโปรโมทชัดเจนว่าจะเป็นออกทรงแบบหนังรางวัลหนังออกทรง art art หน่อย นะ
เอาไปเป็นติดซะงั้น
ใช่แล้วก็สิ่งที่ทำให้คนแบบสังเกตแบบจับตามากๆเลยก็คือคำว่า Original Film by Be On Cloud
Original Film เหรอ หมายความว่าไงวะ
ก็คือแบบ เป็นฟิล์มต้นฉบับของ Be On Cloud อะไรคนก็เลยตั้งข้อสังเกตว่าเอ้ยตรงนี้มันแปลกๆนะอะไรเงี้ย
เออ อืม
เพราะว่ามันหมายถึงงานสร้างใหม่โดย Studio Be On Cloud อะไรเงี้ยแต่คนก็แบบว่าเอ้ย
อืม
ตั้ง Original Film แบบนี้มันทำให้คนสับสนหรือเปล่าเพราะว่าต้นฉบับจริงๆอ่ะคือคุณต้อมยุทธเลิศนะ
เออใช่มันคือบุปผาราตรีของเก่าไง
อืม
เออมันเป็น original ไม่ได้แล้วดิ
ใช่ใช่คนก็เลยแบบตั้งข้อสังเกตกันอะไรอย่างงี้อ่ะแล้วผ่านมาสักพักประมาณวันที่24สิงหาคมพี่ต้อมยุทธเลิศก็ประกาศโพสต์ใน IG นะ
เพียง3 วันเท่านั้น
อืม
เพียง3 วันเท่านั้น
ใช่โพสต์แรกก่อนโพสต์แรกแกโพสต์ประมาณว่าประกาศบุปผาราตรีนายยุทธเลิศคือเจ้าของลิขสิทธิ์และจักรวาลของหนังแต่เพียงผู้เดียวบนโลกใบนี้ยังไม่เคยอนุญาตให้ใครเอาไปทำภาคต่อไม่ว่าจะ reboot หรือรีเมคหรือรีอื่นใดทั้งสิ้นมีเพียงครั้งเดียวที่อนุญาตให้ไปทำใหม่คือบุปผาราตรี The Musical แต่นั่นก็เฉพาะในแบบละครเวทีและขอลิขสิทธิ์ถูกต้องตามกฎหมายแต่ถ้าในแบบหนังภาคต่อไม่มีนะครับที่จะมีคือบุปผา in New York หรือบุปผาราตรี5ซึ่งอยู่ระหว่างพัฒนาบทซึ่งยุทธเลิศยังคงอยู่ในตำแหน่งเขียนบทกำกับภาพยนตร์และเป็นเจ้าของจักรวาลบุปผาแต่เพียงผู้เดียวเช่นเดิมสำหรับใครที่คิดจะเคลมกรุณาหยุดยุทธเลิศไม่เข้าใครออกใครจริงๆนะขอเตือน
แปลกว่ะ
อืม
คือเขาบอกว่าเขากำลังพัฒนาบทอยู่
อืม
บุปผา in New York ก็คือกำลังทำหนังของตัวเองอยู่
ใช่ นะภาคต่อของเขาอยู่
แล้วอีกอันมาได้ยังไงวะ
นั่นแหละ
เออ
คราวนี้ทางด้าน Be On Cloud ก็ส่งแถลงการณ์ตอบ
สู้เหรอสู้เหรอสู้ไอ้หนูคนนี้มันสู้มือจริงๆมา
เขาก็บอกว่าโครงการบุปผาได้รับการพัฒนาขึ้นภายใต้สัญญาอนุญาตให้ใช้สิทธิ์ในชื่อเรื่องและเค้าโครงเรื่องอย่างถูกต้องตามกฎหมายซึ่งได้ทำขึ้นเป็นลายลักษณ์อักษรกับบริษัทฟิล์มรีพับลิกจำกัดผู้เป็นเจ้าของลิขสิทธิ์โดยสัญญาดังกล่าวมีผลสมบูรณ์ตามกฎหมายทุกประการประเด็นต่อมาภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นการนำแรงบันดาลใจจากชื่อและเค้าโครงเรื่องที่ได้รับอนุญาตมาตีความและสร้างสรรค์ผ่านมุมมองของผู้กำกับและทีมงานชุดใหม่เพื่อให้เกิดเป็นผลงานที่มีเอกลักษณ์ของตนเองสำหรับกระแสข่าวที่เกิดขึ้นจากสื่อหรือบุคคลภายนอกที่ใช้คำว่ารีบูตหรือภาคต่อนั้นบริษัทขอยืนยันว่าไม่ได้เกิดขึ้นจากการสื่อสารอย่างเป็นทางการของบริษัท
หมายความว่ายังไงวะเนี่ยยิ่งแถลงยิ่งงง
อืม
คือเขาบอกเลยว่าเขาได้สัญญามาจาก บริษัทฟิล์มรีพับลิก
อ่ะ
ที่เป็นเจ้าของลิขสิทธิ์อันนี้ต้องพูดก่อนเลยว่าสรุปแล้วเจ้าของลิขสิทธิ์เนี่ย เป็นบริษัทฟิล์มรีพับลิก
อืม
หรือคือคุณต้อม ยุทธเลิศ
ใช่อันนี้เรายังไม่มีใครรู้
อันนี้ต้องถามก่อนว่าเป็นของใคร
อืม
ถ้าเป็นของฟิล์มรีพับลิกเขาก็มีสิทธิ์ขายแต่ถ้าเป็นของคุณต้อม ยุทธเลิศฟิล์มรีพับลิกก็ไม่มีสิทธิ์ขายให้ใครไปทำต่อแต่อันนี้เขาบอกว่าเขาตกลงเป็นลายลักษณ์อักษรเรียบร้อยแล้ว
อืม ใช่
ถ้างั้น ถ้าพูดตามเชิงเลยนะถ้างั้นหมายความว่าไอ้ Be On Cloud เนี่ยถ้าเขาได้ซื้อถูกต้องตามกฎหมายจริงมาจากไอ้บริษัทฟิล์มรีพับลิกเนี่ย แสดงว่าคุณต้อม ยุทธเลิศเนี่ย ต้องไปฟ้องฟิล์มรีพับลิกนะ
อืมว่าขายไปได้ไงอะไรยังไง
เพราะว่าฟิล์มรีพับลิกไม่มีสิทธิ์ในการที่จะเอาไปขายให้ใครต่อ
อืม อ่ะ
หรือว่าไม่มีสิทธิ์แต่แรกแล้วก็ไม่รู้ส่วน Be On Cloud เนี่ย กลายเป็นเหยื่อไปนะ
อืม
กลายเป็นเหยื่อไปนะที่ว่าอาจจะถูกขายลิขสิทธิ์ที่เขาไม่มีแต่แรกแล้ว
อ่ะ
ก็ได้ นะ
อืม
แล้วพี่ต้อมว่าไงบ้างวะได้ข่าวว่าเดือดจัดๆเลยไม่ใช่เหรอ
อ่ะ
แต่แวะชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่นะครับ อย่าปล่อยให้เจ้านายตัวน้อยต้องรอเติมความสุขให้เจ้านายของคุณด้วยขนมแมวเลียทิงเกอร์เบลหอมอร่อยรสชาติกลมกล่อมโซเดียมต่ำไม่ติดเค็มทำจากวัตถุดิบมีคุณภาพ human grade มีเลขทะเบียนอาหารสัตว์ปลอดภัยสำหรับเจ้านายตัวน้อยของคุณแน่นอนที่สำคัญราคาน่ารักสบายกระเป๋าด้วยนะอย่าลืมเติมความสุขให้คุณท่านกันนะครับ แล้วก็อย่าลืมใช้โค้ด SINSMOVIE หรือ SINSMOVIE ใช้ได้ใน Shopee เลยนะครับใช้โค้ดด้วยนะครับเขาจะได้รู้ว่าช่องเราอะเจ๋ง ไงต่อ
อ่ะแล้วล่าสุดพี่ต้อม ยุทธเลิศก็ประกาศฟาดกลับทันที
มาต่อใช่ไหม
คราวนี้โพสต์ยาวมาก
ไหนกูบอกว่าอย่ายังไงล่ะ
โพสต์เขามีใจความประมาณว่าถึงแฟนตัวจริงของบุปผาราตรีทั่วโลกหลังจากที่กูประกาศเตือนนักเคลมหน้าใหม่ไปดีๆ
กูเจอกูเข้าไปด้วยกูหลุดขำแล้วล่ะตอนนี้กูหลุดขำขายยังไม่ต่อแกพิมพ์มาไงเอาตามนั้น
อ่ะขออนุญาตไม่ตัดตอนแกแล้วกันแกพิมพ์มายังไงผมอ่านไปอย่างนั้น อ่ะแต่ผลที่ได้คือมันหาว่ากูไม่ professional และขู่จะฟ้องกูเพราะมันอ้างว่าได้ถือลิขสิทธิ์บุปผาอย่างถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่าง อ่ะกูจะ synopsis ให้พวกมึงฟังเรื่องมันเริ่มตรงนี้ย้อนกลับไปสักปีกว่าพิง ลำพระเพลิงโทรมาหากูขอใช้ชื่อบุปผาราตรีเฉยๆจะคิดเงินเท่าไหร่กูก็ถามแล้วทำไมไม่คิดใหม่คำตอบคือถ้าคิดใหม่นายทุนจะไม่ให้เงินกูก็เห็นเป็นเพื่อนเพื่อนคงลำบากกูไม่ลำบากก็เลยเซ็นให้ไปใช้ในเวลาแค่2ปีและมีข้อแม้ในสัญญาว่าหนังที่ลงทุนจะชื่อเชี่ยอะไรก็ตามก็ต้องเป็นพิง ลำพระเพลิงเป็นผู้กำกับเท่านั้น
ผู้กำกับเท่านั้น
หลังจากนั้นพักใหญ่พิงติดต่อมาอีกครั้งบอกหนังยังไม่ได้เปิดกล้องเพราะทุนเดิมไม่พอเพิ่งขอทุนใหม่ได้แต่นายทุนใหม่ขอแก้ไขสัญญาคือขอใส่ชื่อตัวเองต่อท้ายชื่อนายทุนเดิมในการถือครองลิขสิทธิ์ร่วมเหมือนเดิมสงสารเพื่อนเพราะถ้ากูไม่เซ็นพิงก็ลำบากส่วนกูมันไม่ลำบากและดูแล้วก็ไม่ได้มีการแก้ไขส่วนอื่นใดในสัญญาเดิมซึ่งกูก็เซ็นใหม่ให้โดยไม่ได้เรียกร้องค่าลิขสิทธิ์เพิ่มเติมแต่อย่างไร
เอ้ยขอถือลิขสิทธิ์ร่วมเหรอลิขสิทธิ์ร่วมนี่โอ้ใหญ่นะเรื่องใหญ่นะแล้วพิมพ์แล้วไงต่อ
มีต่อเขาบอกว่าหลังจากนั้นมีการเปิดตัวหนังอันยิ่งใหญ่นักเคมหน้าใหม่นั่งคู่ผู้กำกับพิงแต่ไร้ซึ่งชื่อนายทุนเดิมผู้ถือลิขสิทธิ์ร่วมและไร้ซึ่งการสื่อสารให้ชัดเจนตามในสัญญาว่าหนังบุปผาราตรีมาลีรัตติกาลไม่ใช่ภาคต่อบุปผาราตรีของยุทธเลิศแต่อะกูไม่ว่าอะไรเพื่อนกูยังคงเป็นผู้กำกับอยู่แต่เมื่อไม่กี่วันมานี้มีคนส่งข่าวมาให้นักเคมหน้าใหม่ได้ออกข่าวเปลี่ยนชื่อเรื่องใหม่เปลี่ยนนักแสดงใหม่โละทิ้งเรื่องเก่าและไม่เอาผู้กำกับคนเก่าอย่างพิงกำกับนี่คือสิ่งที่กูรับไม่ได้กูรู้ไอ้พิงมันเป็นคนดีแต่มันดีจนไม่สามารถจะปกป้องตัวเองได้และนั่นคือเหตุให้กูต้องออกมาเตือนแต่อินี่กลับขู่จะฟ้องกูซะงั้นเช็ดเคดีถ้าแม่งจะเลือกทางนี้กูก็จัดให้แล้วก็มีต่อครับ
ยังมีต่ออีกเหรอยังไม่จบอีกเหรอ
ยาวจริงเขาบอกว่าคราวนี้กูจะพูดกับมึงตรงๆนะว่าต่อจากนี้มึงจะต้องเจอกับอะไรมึงกลับไปอ่านสัญญาที่มึงถืออยู่ให้ดีตั้งแต่ที่มึงเอาพิงออกมึงได้ทำผิดสัญญาฉบับนั้นไปเรียบร้อยแล้วสัญญานั้นถือเป็นโมฆะและมันไม่ใช่สัญญาที่ถูกต้องและกูผู้อนุญาตมีสิทธิ์เรียกร้องค่าเสียหายได้และนับจากนี้มึงไม่มีสิทธิ์ใช้ชื่อบุปผาอีกต่อไปแต่ถ้ามึงดึงดันจะใช้ชื่อบุปผาต่อไม่ว่าจะเป็นบุปผาเชี่ยอะไรก็แล้วแต่มึงเตรียมรับหมายศาลและเงินประกันตัวไว้ได้เลยและไม่ว่าใครก็ตามที่แชร์ข้อความอันเป็นเท็จของมึงต่อกูสอยหมดกูไม่ลำบากมึงแชร์กันให้เต็มที่แต่เอาเลยถ้าคิดว่าเท่คุกมีที่ไว้ให้คนไม่รู้สี่รู้แปดแบบพวกมึงเสมอ
อ่ะโอเคถ้างั้นตัดออกไปได้เรื่องหนึ่งแล้วฟังจนจบคือเขาขายสัญญาจริงคือเขามีสิทธิ์สัญญาจริงไอ้บริษัทRepublic ใช่ไหม น่าจะเป็นบริษัทของเขาจริงๆ
เป็นตัวกลาง
เป็นตัวกลางแล้วก็มีสิทธิ์จริงๆแต่ปัญหาอยู่ตรงนี้ตรงที่เงื่อนไขของสัญญาดูจากที่คุณยุทธเลิศพูดแล้ว น่าจะมีเงื่อนไขของสัญญาซับซ้อนอยู่เหมือนกัน
ใช่
ใช่แล้วก็ถ้าเกิดตราบใดที่เงื่อนไขสัญญาเดิมเนี่ยมันยังระบุไว้อย่างชัดเจนอ่ะบัดนี้มีปัญหา
อืม
ถ้าเขาบอกว่าอ่ะพิงแล้วเพลิงต้องเป็นผู้กำกับถึงจะได้มีสิทธิ์ใช้ลิขสิทธิ์นี้ ถ้างั้นมีปัญหานะ
อืม
ถ้างั้นมีปัญหานะชัดเจนเลยว่าไม่มีสิทธิ์ใช้
ใช่
เอ้ยอันนี้มันว่ะเรื่องนี้มันว่ะ
อืม คืออันเนี้ยเรายังไม่ได้เห็นตัวสัญญาจริงๆไงก็เลยยังไม่รู้ว่าจะเป็นยังไง
ต้องดูสัญญาเอาแต่โอเคแต่ตัดไปแล้วเรื่องที่ อาจจะไม่ได้ถือสิทธิ์จริงๆอันนี้ดูทรงแล้วได้สิทธิ์ได้สัญญามาจริงๆ
อืม อ่ะ
แต่ว่ารายละเอียดเนี่ยน่าสนใจ
ใช่ใช่อ่ะแล้วมีเพิ่มเติมนิดหนึ่งก็คือ
ยังมีอีกเหรอ
อ่ะคุณปอน Be On Cloud ก็เหมือนโพสต์ข้อความผ่าน X ตอบโต้ถึงกรณีดังกล่าวเหมือนกัน เขาบอกมาประมาณว่าพวกเราโคตรตั้งใจดีและเต็มที่ทุกคนเราเคารพทุกอย่างทั้งสิ่งที่มองเห็นและมองไม่เห็นโดยเฉพาะอย่างยิ่งภาพยนตร์ระดับตำนานอย่างบุปผาราตรีผมเชื่อเสมอว่าตำนานคือสิ่งที่ไม่สามารถสร้างขึ้นมาใหม่ได้อีกสิ่งที่เราทำ คือการนำแรงบันดาลใจที่ยิ่งใหญ่นั้นมาตีความในมุมมองของเราเพื่อสร้างสรรค์เป็นผลงานชิ้นใหม่ขึ้นมานี่คือเหตุผลที่ทีมงานตัดสินใจตีความและเขียนบทภาพยนตร์เรื่องนี้ขึ้นมาใหม่ซึ่งได้รับสิทธิ์มาอย่างถูกต้องเพื่อให้ผลงานเกิดขึ้นเป็นสิ่งใหม่จริงๆที่ยังคงมีจิตวิญญาณเดิมที่เรารักและเคารพโดยไม่ไปกระทบต่อความทรงจำที่ดีของทุกคนที่มีต่อต้นฉบับในการใช้ชื่อบุปผาก็เช่นกันครับสำหรับผมและทีมนี่คือภาพยนตร์ที่เกิดขึ้นใหม่จากกลุ่มคนที่มีศรัทธาในหนังไทยและเป็นแฟนตัวยงของบุปผาราตรีมาก่อนครับ
เขียนโคตรยาวเลย
อืม
ไม่มีความหมายเฮ้อะไรเลยความหมายมีอย่างเดียวคือเขาบอกว่าเขาได้ลิขสิทธิ์ถูกต้อง
อ่ะ
ส่วนนอกนั้นไม่มีความหมายอะไรทั้งนั้น
ก็คือชอบบุปผาจริง
โอ้อันนั้นช่างมันอันนั้นช่างมันเอาไว้ว่าในบทความที่ยาวมามากเมื่อกี้นะมีแค่บอกว่าเขาบอกว่าได้ลิขสิทธิ์มาอย่างถูกต้อง
ๆอืม
ซึ่งก็เหลือแค่ต้องไปวัดกันแล้ว
ใช่
ต้องไปวัดกันแล้วว่า รายละเอียดของสัญญามันเป็นยังไง
อืม
แต่ถ้าเป็นอย่างที่คุณต้อมพูดมาจริงๆแล้วก็ยังไง น่าจะไม่มีปัญหาอะไรน่าจะยับ
อืม
น่าจะล่อยับอยู่ เพราะว่าถ้ากำหนดไว้อยู่แล้วว่าใครเป็นผู้กำกับหรือว่ามีเงื่อนไขสัญญาคืออะไรไงภายใน2ปีเอ่ยใครเป็นผู้กำกับเอ่ยมันไม่เกี่ยวหรอกเว้ยว่าจะทำใหม่จะอะไร original หรืออะไรแล้วแต่หาเหวมันไม่สำคัญเลย
อืม
อย่างที่คุณต้องพูดเลยว่า จะไปชื่อหาเหวอะไรที่ไหนได้แต่ถ้าคือมันเกี่ยวข้องเข้ามาใช้บุปผาราตรีอย่างเงี้ย
อ่ะ
มันอยู่ในลิขสิทธิ์สัญญาของเขา
อืม
ซึ่งอันนี้เป็นประเด็นชัดเจนว่าถ้ามันผิดเงื่อนไขสัญญามันก็เป็นโมฆะ
อ่ะก็จริง
แค่นั้นเลยมันง่ายๆแค่นั้นแต่ก็ ทำไมถึงกล้า เพราะจริงๆนะเอาจริงคือถ้ามีความรู้แป๊บเดียวมันก็น่าจะรู้แล้วว่ามันทำไม่ได้นะเว้ย
อืม
ทำไมถึงกล้าอันนี้น่าสนใจอาจจะมีการ เกิดอะไรเกิดขึ้นก็ได้อย่างที่พี่มองอยู่มันมีตรงนึงนะที่คุณต้อมเขาบอกว่าเขาเซ็น
อืม
ลิขสิทธิ์ร่วมไปว่าเจ้าของลิขสิทธิ์ร่วมไปตรงนั้นอาจจะมีอะไรหรือเปล่า
อ่ะ อืม
อาจจะพลาดอะไรไปหรือเปล่า
อ่ะ
อาจจะพลาดอะไรเป็นช่องโหว่หรือเปล่าก็ต้องรอดูไปนะว่าจะเป็นยังไง
ใช่
ว่าแบบช่องโหว่มันมีไหมเพราะไม่งั้นไม่น่ากล้านะความจริงอะ
อ่ะใช่
ไม่น่ากล้านะ
นี่ก็เรียกว่าเป็นดราม่าของหนังช่วงที่ยังไม่ได้สร้างขนาดยังไม่ได้สร้างมันขนาดนี้
ยังไม่ได้สร้างยังมันเลย
อืม
เขาเรียกว่าเป็นน้ำจิ้ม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 
อ่ะ ต้องรอดูตอนจบว่าจะจบยังไง
คือจริงนะเว้ยกล้าพูดตรงๆในชีวิตเลยนะกูดูผาราตรีมาเนี่ยกูไม่เคยชอบสักภาค
อืม อ่ะ
กูไม่เคยชอบเลย แต่ว่านั่นแหละมันก็เป็นระดับตำนานอะนะ
ตำนานไปแล้วอ่ะ
ใช่มันเป็นระดับตำนาน แต่ก็เรื่องนี้ก็มันอยู่ ใครสนใจก็รอติดตามนะครับว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นต่อไป
อืม
ตอนนี้ก็คือต้องเป็นเรื่องของกฎหมายแล้วล่ะว่าเขาจะออกมาซัดกันอีท่าไหนนะครับอ่ะ คุณต้นมีความคิดเห็นไหม
ก็ประมาณนี้แล้วกัน ก็คิดว่ารอติดตามดีกว่าอย่าเพิ่งไป
เรา
take side อะไรเข้าข้างใครมาก
อย่าเพิ่งไป take side เดี๋ยวจะหอนเอา
อืม
ง่ายตอนนี้อย่าเพิ่ง take side เพราะดูแล้วว่า คนหนึ่งก็มีเหตุผล
อ่ะ
ส่วนอีกคนหนึ่งก็กล้าเหลือเกิน
ใช่ใช่
ก็อยากรู้เหมือนกันว่ามันจะเป็นไปถึงไหนนะครับอ่ะ
อืม
วันนี้ก็ประมาณนี้อย่าลืมทิ้งไว้ใต้คอมเมนต์นะครับมีอะไรก็เมนต์ไว้ได้เลย
อ่ะเราต้องขอขอบคุณขนมแมวเลียทิงเกอร์เบลโซเดียมต่ำไม่ติดเค็มมีประโยชน์จากทอรีนวิตามิน A B2D มีเลขทะเบียนอาหารสัตว์ในไทยปลอดภัยแน่นอนเพราะทำมาจากวัตถุดิบมีคุณภาพใช้เนื้อสัตว์แบบ human grade มีกลิ่นหอมรสชาติกลมกล่อมเนื้อสัมผัสนุ่มละมุนไม่แต่งกลิ่นไม่ใส่สารกันเสียที่สำคัญราคาน่ารักสบายกระเป๋าแล้วก็มีให้เลือกมาตั้งแต่ถึง5รสชาติครับ
ครับยังไงวันนี้ก็ประมาณนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe พวกเราด้วยนะใกล้ 100,000 ซับแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ